สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินตลาดประตูน้ำซึ่งเป็นตลาดในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ และตรงจุดที่เราเดินมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าตึกใบหยก2นะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็จะมีตลาดเช้ามืด ส่วนถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะเป็นตลาดเช้าปกติค่ะ จากหน้าตึกใบหยก2นะคะ เราก็จะเดินตรงไปก็จะมีซอยที่พ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือนักช็อปที่ เหล่าพ่อค้าแม่ค้าขนานนามนะคะว่าเป็นซอยนรกนั่นเองค่ะ จากคราวที่แล้วที่เราสัญญาไว้ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูร้านเสื้อผ้าต่างๆ และในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปอัปเดตกันค่ะ และร้านแรกที่เราจะพาไปเดินก็คือรอบๆบริเวณตึกใบหยกแกลเลอรี่ค่ะ แถวนี้ก็จะมีเสื้อผ้างานเซลล์วางขายกันเยอะมากมาย มีทั้งชุดเดรส เสื้อยืด กระโปรง กางเกง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ลองมาเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะคะ บนตึกใบหยกแกลเลอรี่ก็มีเสื้อผ้าหลากหลายแนวให้เลือก มีทั้งขายส่งขายปลีก เสื้อผ้างานเซลล์ก็มีนะคะ ลองไปดูกันได้ อีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำเลยก็คือ ให้เดินตรงไป ร้านอยู่ซ้ายมือ ติดตู้ ATM เป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆ ถ้าสาวๆไปเจอ น่าจะมีตำกันแน่นอนค่ะ และซอยนี้ก็จะมีเสื้อผ้าแฟชั่นหลากหลายแนวหลายสไตล์ ให้ทุกคนได้เลือกช็อปเลือกซื้อไปขาย หรือจะซื้อไปใส่เองก็คุ้มมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าจะซื้อเสื้อผ้าไปใส่เอง อย่าลืมชวนเพื่อนๆไปด้วยนะคะ พอถ้าอยากซื้อเสื้อผ้าในราคาส่ง ส่วนใหญ่จะส่งแบบละ3ตัว หรือส่งครบสี ถ้ามีเพื่อนไปด้วยก็จะได้หารกันค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าแนววินเทจเท่ๆ สำหรับสาวแต่งตัวลุคเท่ๆ ช่วงนี้กำลังมารีบไปตามกันนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าจากฝั่งแพลตินัม บริเวณนี้ก็ขายเสื้อผ้าหลากหลายแนวเช่นกัน หลักๆก็จะเป็นเสื้อผ้าไหมพรม ลองไปเดินดูกันได้นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือตึกแพลตินัม ช่วงเวลานี้ห้างยังไม่เปิดนะคะ เลยดูเงียบเหงานิดหน่อย ส่วนนี้ก็คือปากซอยทางเข้าตลาดประตูน้ำ ถ้าเรามองตรงเข้าไปก็จะเห็นตึกใบหยกสูงเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าค่ะ ส่วนร้านนี้เป็นร้านเสื้อเชิ้ตผ้าซาติน ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้ เรียบหรูดูแพง เก๋ๆไปค่ะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านใหญ่ใครผ่านมาก็เห็น ร้านนี้ก็จะเน้นเป็นกางเกงขาสั้นขายาว หลายแบบหลายสไตล์ หลากหลายสีให้เลือก มีเสื้อด้วยนะคะ เดินมาอีกสักนิดนึงก็จะเจอกับร้านนี้ เสื้อผ้าน่ารักสวยๆ ออกแนวคุณหนูไฮโซในซีรีส์เกาหลีหน่อยๆ ใครชอบก็ลองแวะมาดูได้ค่ะ สาวๆมาตำกันได้นะ เดินซอกแซกไปตามซอยก็มาเจอกับร้านนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ สีพาสเทล สกรีนนูนลายการ์ตูนน่ารักน่ารัก มีให้เลือกทั้งแบบแขนกุดแขนสั้น ร้านนี้อัปเดตหลายทุกอาทิตย์นะคะ ใครไปช้าอดเด้อ ตรงนี้เป็นโซนบริเวณด้านนอก ตรงที่มีเสื้อผ้าไหมพรมเยอะๆ ร้านที่เราจะพาไปดูก็คือร้านนี้ค่ะ เป็นร้านเสื้อผ้าสไตล์เกาหลี บวกกับสไตล์วินเทจลายดอกน่ารักน่ารัก สำหรับสาวสายหวาน ร้านนี้มีเสื้อผ้าให้เลือกมากมาย บอกเลยมาผิดจังหวะเข้าไม่ถึงนะคะ คนลุมเยอะมาก อะไรจะปังปุริเย่ขนาดนี้ ดีใจกับเจ้าของร้านเขาด้วยนะคะ ไม่เฉพาะมีแต่เสื้อผ้าสาวๆนะคะ เสื้อยืดสำหรับผู้ชายก็มีให้เลือกหลากหลายร้านเช่นกันค่ะ เดินไปอีกสักนิดก็จะเข้าตึกกรุงทอง ด้านในก็จะมีเสื้อผ้าแฟชั่นให้เลือกมากมายหลากหลายราคา ร้านแรกที่จะพาไปดูคือร้าน Six to Six ค่ะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้าสไตล์วินเทจแบบมินิมอลนิดๆ สาวๆท่านไหนชอบก็ลองแวะไปดูกันนะคะ บอกเลยสาวๆต้องไปตามค่ะ เดินดูรอบๆก็จะเห็นว่ามีเสื้อผ้าแฟชั่นสาวอวบเยอะมากค่ะ สาวอวบท่านไหนที่หาเสื้อผ้าไม่ได้ ลองแวะไปที่นี่เลยค่ะ แนะนำเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับร้านเสื้อผ้าที่เราพาไปดู จริงๆเราก็อยากจะนำเสนอให้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะบางร้านเขาห้ามถ่ายภาพ ต้องขออนุญาตเขาก่อนค่ะ แต่เราก็พยายามเน้นร้านที่เราคิดว่าฮิตติดเทรนด์มาให้ดูกันค่ะ ส่วนเรื่องราคาถ้าใครสนใจ ก็ให้ลองไปสอบถามหน้าร้านได้เลยค่ะ ทางเราไม่สามารถแจ้งราคาได้ เนื่องจากราคามีการอัปเดตตลอดเวลา ช่วงนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์โควิดอยู่ แต่เราก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า เพื่อให้เศรษฐกิจดำเนินต่อไปได้ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้า และเจ้าของกิจการต่างๆ ทุกคนสู้ไปด้วยกัน เพื่อให้พ้นผ่านวิกฤตนี้ไปได้ และที่สำคัญอย่าลืมเซฟตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก สวมหน้ากากเว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันค่ะ